ค่ะแล้วก็ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ หนูก็ ไม่มีพี่ชายค่ะ หนูก็อยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับ เวลาหนูมีปัญหาหนูมีเรื่องที่แบบ ต้องการคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะปรึกษาแล้วก็จะได้คำปลอบใจหรือว่าคำแนะนำมาก็ขอขอบคุณพี่แม็คค่ะ เราได้ช่วยกันร้องนะคะ ช่วยกันร้องให้พี่แม็ก
ฉันเคยผิดพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบและสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ หากเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพู เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน ในวันที่ เธอท้อหัวใจ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธอ ไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด จะตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้ จากที่ไหน ที่รักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดี ที่สุด